สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใหม่สุงค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็ยังอยู่ที่ท่าเดื่ออยู่นะคะนี้นะคะใหม่ก็ได้เห็นพี่เขานะคะมาจากเมืองยองนะคะเมืองยองแล้วก็มาเก็บผมนะคะที่ที่ท่าเดื่อเลยนะคะก็เลยแปลกใจว่าทำไมถึงมาไกลจังนะขี่สักมาเนี่ยจากเมืองยองมาเนี่ย ขี่รถเขิงอ่ะอ๋อขี่
ขี่รถเครื่อง จากเมืองยองอะ
ขี่รถ
ขี่รถเครื่องไง
ขี่รถเครื่องมานะคะมาถึงที่ท่าเรือนะคะมาเก็บ ผมนั่นเองนะคะผมอะไรนะคะไปดูนะคะ
ตัวบ้านนี่เช็คกว้างไหนใส่เอาแถวเนี่ย
ไม่ใช่ผมผมเส้นผมของเรานี่นะคะ <laughs> นี่ผมยุ่งนะคะ เราไปดูนะคะ สม นี่
ทีนี้พ้นมาเก็บบ่อยนะ
นอผมยุ่งนะคะ อ่าเปิ่นแดกจานน่ะ อันนี้เอาเอาถ้วยมาแลกนะคะ ถ้วยมาแลกอันนี้ ขายจื้อเนี่ย สวัสดีน้องหอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เก็บผมเก็บผม <laughs> อันนี้แดกเพราะว่าถุงนี่แดกไอ้จานกี่หวยเนี่ย
นี่นะคะผม มันมันมันไม่ได้มีเยอะเนี่ยแต่ละบ้านเขาก็มีนิดนึงอันนี้เขาน่าจะหลายบ้านมารวม
เออ ก็ประมาณนี้แหละ
คนโหแกลูก
คนหูอะ เก็บแลกชามนะคะ มีอะไรบ้าง
ถ้าถ้าผมที่มันติดสีเขาไม่เอาด้วยนะ
ไม่เอาเหรอ
มันต้องเป็นผมธรรมชาติใช่
อ๋อผมธรรมชาติเนาะ
ผมที่ย้อมสีอะเขาไม่เอา
อ๋อผมที่ย้อมสีไม่เอานะคะเอาผมแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ เนอะเฮ้ยอียา
โอ้ยยาไม่เอา
อียาก็มีอ่ะ
ตีตีคนโอ้ยยา
หิวข้าวนะคะไปกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะอันนี้ผมคุณย่านะคะเนาะผมคุณย่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าเขาของ
อืม หิวข้าวกินข้าวก่อนนะคะ <laughs> เป็นจังให้จื้อนะ
เอาจัง
มันจังอะ มือจัง อ๋อมีตาช่างอยู่นะคะ
โน่นนี่
นี่ตาช่างเล็กๆ <laughs>
อะไรทำไมกำดีนี่ก็นะ เอ๊ะน้อยนะเสือนะน้อยเนาะ
<laughs> ใจนะ
เพิ่นเอายังเฮ็ดแล้วนะ
เอาสงสัยอะมักซังอะนะมาเคอะ
โอเค
เออมีจำนะ
จับหนึ่ง
จำก็เหรอ
เอาถอยเอาแอน
อย่า
อะไร
เอาเงินนั่นกี่กะ
เขามีการว่าจะเอาเงินหรือว่าจะเอาถ้วยนะคะ
เอาหวานนะเอาเงิน เอาเงินอ่ะคนเขาเอาเงิน
อันนี้อันกำนะเอาตังโตกันนะ
ฮะ
นะ
อันนี้อันนี้ของพี่หอมกันไหนพี่หอมเอาเงินเอาหวานเอาเงินกันเนาะ
เออเอาเงิน
เอาเงินตามจ้องกันเนาะ
เอาเงินนี่ เอาเงินนี่อะไรก็คือเนี่ย
อันนี้ได้เท่าไหร่ ก็เหรอ
ก็คือว่า
สามสิบ
สามสิบบาท
สามสิบบาท โอ้แค่นั้นสามสิบบาทนะ
นะ
เอาอย่างพนางขา
ไปกินไหน
ก็ก็แพงอยู่นะแพงอ่ะถูกอ่ะ
แพงของมัน
เดี๋ยวนะนำเงินเปียงเลยนะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท
เดี๋ยวแบบเก่งบ่
สามสิบบาทก็ เฮงสองไปกันนะเนาะ เฮง
เขาให้มันมาอยู่ที่น้
ซอยอ่ะพี่อันเป็นก้อนที่นี่แก
สามสิบบาทนะคะเท่านั้น
ำมึงเอา
นี่
ก้อนใหญ่เลยนะคะสามสิบบาท
เออ
คือตังที่จะทำตังที่ได้จากการขายผมก็
ปอปอปอได้ปอเอาถ้วยเนาะได้กี่ได้บาทนะ
ใช่ถ้าเอา
สามร้อยมัน
สามหวย
สามหวยอ๋อสามหวย
สามหวยก็สามสิบบาทนั่นน่ะเออถ้วยหวยละสิบบาทไง
เออเนาะ ได้ถ้วยสามสามหวยนะคะ
ถ้าถ้าใช่ถ้าเอาถ้วยก็ได้สามสามสาม
สาม สามจาน
สาม
<laughs> สามถ้วย
ได้
<laughs>
แต่ก็ส่วนมากเราส่วนมากคนที่นี่จะเอาตังค์มากกว่าเวลาได้ตังค์เราจะเอาไปทำบุญเพราะว่าไม่รู้ว่าเส้นผมเขาเอาไปทำอะไรไงก็เลยเอาตังค์ไปทำบุญดีกว่า
เอาไปทำบุญ อืม ใช่ใช่ ค่ะ นั่นก็มันก็นะกะ
พยายามหน่อย
<laughs> อันนี้น้อยนะ
ตัวกันน้ำเจ๊เนี่ยหันมาเจ้าหญิงที่เหนียวเหมือนกัน
แจเนาะ <laughs>
อันนี้ก็ก้นเทาทำบุญเหมือนกันนะ
เปิ้นเปิ้นเอากระส่งที่ไหนทางไหนเนาะปี
ไม่ตั้งเขียนนะ
ทำเมื่อมึง
ฮะเมืองเขีย
ทำเมื่อเควะ
อ๋อ ส่งเข้าไปที่ประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่
อันนี้มันมาเรียนส่วนมากมันจะปันเอาเงินนี้ก็เอาอันนั่นแก
แปะมันกันนะเอาเงินมันกันนะ
เอาเงินนี้ก็เอามือตามจ้องกันน่ะ
อ๋อ
เออเอาความหายตัวมาโทษ
เอาเงิน เอาเงินนะคะเอาเงินไปทำบุญดีกว่านะคะ <laughs>
หนึ่ง
นั่นได้เท่าไหร่น่ะ
ได้หกสิบบาทสองคน
หกสิบบาทสองคนนะคะ
คนละสามสิบ
<laughs>
ของย่าแล้วก็ของพี่สาว
เจียงตุงผมมีน้ำเออผลกาเจียงตุงอ่ะเนาะ <laughs> วันนั้นยังถามมันไม่มีคน
ถ้าคนผู้คนก็ไปอยู่กะวันนั้นอ่ะคนที่เมืองแขกอ่ะมันเก็บอ่ะไปถึงเชียงไปถึงท่าขี้เหล็กเลยเออ
เออ ไปถึงท่าขี้เหล็กอะ เชียงตุง เปิ่น
อันตัวเรามีแต่
ปอกาเมกาเมืองจีนเปิ่นมามาหับสื่อทางอ่ะ
เจ้าเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมีลงแหวน
ทางเขาจะเป็นหน่วยนั้นจ้า
อ๋อ
กองเวลา
มีพ่อค้าแม่ค้าจากประเทศจีนนะคะมารับซื้อนะคะ
เนี่ยเจ้าเนี่ยจะเป็นหนู
ย่อยอันย่อยนี่มีคนโหเกิดลูกมาที่ไหนมัน
ใจ
ใจอันทั้งตัวข่อยเลยทั้งคนเป็นหน่วยนั่นน่ะ
เออ
นี่เป็น
อ๋อ
เป็นชานก็ไม่อีเด้หึงมาก่อยเป็นเอียเนี่ย
เออ ใจหนอบ่หึงมันมันมันนี่แส
เออ
เป็นกองโอโลไว้นี่
อันทั้งปีนั้นก็ห้าเริ่มไอ้ปิ้น
ก็เขาพูดเห็นเนาะ
ตาขอบคุณ
คุณนะไปดีกว่า ก็เป็นนั่งปีอ่ะ
อันนี้อันนี้มันเป็นจื้อไว้มันมันพอดีอ่ะ
ดีอยู่แต่มันห้องปีน่ะเนี่ยมันเป็นหน่วยอ่ะ
ดี แต่พูดถึงเออพูดถึงว่าของคนอื่นก็เป็นเป็นก้อนอย่างนี้ไง
อ๋อ อืมแปลงเนาะอยู่ๆเป็นก่อนปอไว้หึงไง
แต่ของอุ้มเป็นนะของอุ้มเป็น
เอาวีไว้วีไว้ก็เป็นก่อน
ปอวีไว้เขา
อุ้มก็วีไว้อุ้มก็ยังเปิดอุ้มยังม้วนอ่ะอุ้มก็ยัง
ม่วนน่ะเนาะ
หึงมาเกิน
เป็น อ่า
หึงหึงมาเนาะ
มาไหนปีปีปลายมันก็เป็นอ่ะจัก
อ๋อ
มันกินกันน่ะ
มันกินกันเนาะแปลกเนาะมันใช่อยู่ๆกินกันเนาะ เออ
มันจะหนีเอาออกตื้อมันแล้วออกเนี้ย
รสจัน
อืม
ตื่นตื่นได้ก่อนเปิ้นมีเด็กใจอย่างเงี้ยนะ กองกองนั่นนะ อันเปิ้นเฮ็ดอ่ะ
หัวเมื่อกับประเด็นเป็นไหน
อ๋อปอเลี้ยงเปิ้นหาเฮ็ดน่ะเนาะปอส่งนี่ส่งมันนี่ไปอะกะอ๋อ
อันนี้น่ารักมาก
เออ
อันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อนนะเนี่ย อันนี้ อันนี้เห็นเราเองไงคะ
<laughs>
เราให้ดีนะเนี่ยมันของเขาเนี่ย
เฮ้ยถ่ายถ่ายรูปภาพด้วยเหรอ ถ่ายรูปภาพแบบยุบยุบผมด้วยเหรอฮะ <laughs> หยิบผมหยิบผมแล้วก็ถ่ายเลย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ โอ้เอาหมดแล้วค่ะ
โอ้
นี่นี่
อ่ะ โอเค
คุณโอคนเขากันมา
ใช่เนาะ
ก็หอคุณเอาหัวคนหาที่ไหน
นี่นะคะถ้าใครมีผมนะคะ ก็เก็บไว้ได้นะคะ สามารถเอามาแลกเป็นจานก็ได้หรือว่าแลกเป็น
อันนั้นบนเก็บบนนั้นเก็บหัวก็มีสี
เงินก็ได้นะคะ เงินก็จะเอาไปใช้หรือว่าไปทำบุญก็แล้วแต่นะคะ
เดี๋ยวว่า กำลังนี่ของ
เขาก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเก็บตามบ้านตามบ้านนะคะ เก็บเรื่อยๆก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ธุรกิจขายเส้นผมนะคะ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงตุงหรือว่าที่หมู่บ้านไหนๆนะคะ ก็ยังมีเก็บกันอยู่นะคะ เก็บแล้วก็ส่งพ่อเลี้ยงเมืองจีนนะคะ หรือว่า ส่งจะมีอะไรนะชาวพม่านะคะ มาเก็บอีกนะคะ ก็คือจะเป็น เขาย่างกุ้งเนาะที่ใหม่เคยถ่ายให้ชมวันนั้นนะคะ มีรายการนะคะ รายการ น่าจะ โบคำสีอะไรเนี่ยเนี่ยรายการนี้แหละที่เคยไปถ่ายที่ย่างกุ้งนะคะ เก็บผมแล้วก็เป็นโรงงานเก็บผมแล้วก็เป็นทำเป็นเส้นทำเป็นวิกผม แล้วก็ส่งออกประเทศจีนแบบนี้นะคะ แต่พี่ที่ประเทศใจเออไม่ใช่พูดผิดที่ประเทศไทยนี่ไม่แน่ใจว่ามีเก็บกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเนาะอาจจะมีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด ใครมีแบบผมเส้นผมเนี้ยเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ถ้าที่ประเทศไทยไม่รับซื้อนะคะ ก็มาขายที่เชียงตุงได้นะคะเนาะขายหรือว่าแลกก็ได้แบบนี้นะคะ ใหม่เคยถ่ายให้ชมอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่ใหม่เก็บเส้นผมไว้เนาะแต่แม่ไม่ได้ขายนะคะ ตอนนั้นมันเป็นคล้ายๆกับพันกันแบบนี้นะคะ พันกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ ก็เก็บไว้ก็คือแม่จะเก็บ ไว้ <laughs> บูชานะคะ บูชาว่าคิดว่าเป็นผมเขาเรียกว่าผมอะไรผมเจ้ากี่นะคะ เจ้ากี่เนี่ยอยู่ๆมันก็จะพันกันเองนะคะ พันกันเป็นก้อนๆเลยนะคะ ก็เอาไปบูชานะคะ เอาข้าวสารใส่นะคะ ถ้าข้าวสารหักเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อของแม่นะคะแม่คิดว่าถ้ามีผมพันกันแบบนี้จะนำสิ่ง ดีมาให้นะคะจะค้าขายอะไรก็เจริญก้าวหน้าหรือว่าค้าขายอะไรก็ก็คือ อ่องอ่ะเขาเรียกว่าอ่องแบบนี้นะคะถ้าภาษาขืนภาษาไทยแบบนี้เนาะอ่องหรือว่าทำอะไรก็ เจริญก้าวหน้าค้าขาย ร่ำรวยแบบนี้นะคะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะก็แม่ก็เลยเก็บไว้นะคะเก็บไว้ก็เอาข้าวสารใส่ถ้าเกิดข้าวสารหักเนี่ยแสดงว่าเส้นผมเนี่ยมีชีวิตเหมือนเหมือนมีชีวิตอ่าอะไรแบบเนี้ยเนาะใหม่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เอาน้ำหอมใส่นะคะก็คือทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนน้ำหอมใส่แล้วข้าวสารใส่แล้วก็บูชาไว้ตรงที่ใต้หิ้งพระนะคะเพราะว่าผมเนี่ยบางคนเป็นผม เขาจะเรียกว่าผมจอกกี่นะคะจอกกี่ก็คืออยู่ๆก็พันกันเองแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไม่ทำอะไรเลยแบบนี้นะคะก็จะเป็นความเชื่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเก็บเส้นผมไว้แล้วก็ถ้าเกิดเป็น ใหญ่ๆเยอะๆเลยที่เขาทำเป็นม้วนๆน่ะเขาก็จะเก็บไว้แลกสิ่งของหรือว่าขายนั่นเองนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ